สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Auto Chess นะครับ ตอนนี้ซีซั่นที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นผสานอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวแรกที่ซื้อเป็น Sky Breaker นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นก๊อบบินนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องจักรในตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าช่วงแรกถ้าเรา combo เปิดผสานของเครื่องจักรได้นะครับ เราจะได้ไอเทมที่เป็นรูปหัวใจนะครับ เอาไว้รีหาตัวละครนะครับ โอเคครับ ตัวที่สอง Heavy Bomber ครับ ก็เป็นก็บินเครื่องจักรครับ ตอนนี้เรายังขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Ripper นะครับ เพื่อเปิดประสานก็บินขั้นที่หนึ่ง แล้วก็เครื่องจักรขั้นที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูกันครับ เมื่อกี้เราซื้อเชฟเข้ามานะครับ น่าจะได้เปิดผสาน Warlock หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูว่ามีตัวละครมาให้เราเล่นเปิดผสานหรือเปล่านะครับ ก็มาดูครับ รอบนี้ก็ชนะไปครับ ได้หีบใบที่สองมานะครับ โอ้ Heavy Bomber มาครับ ตอนนี้ขึ้นสองดาวครับ แล้วก็มี ก๊อบบินนะครับ Soul Breaker นะครับ หรือก๊อบบินขว้างดาวกระจายนะครับ ก็ตอนนี้เรามีสองดาวหนึ่งตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอเทมทั้งสามกล่องจะได้เป็น support ของตัวในรอบนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ค่อนข้างแน่ใจว่าจะเล่นก็บินหกนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูครับ รอบที่สี่ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ แต่เดี๋ยวซื้อ Fortnite ไปครับ วันนี้กะว่าจะเล่นก๊อบบินหก แล้วก็อาจจะมีตัว Knight ด้วยนะครับ แต่ Knight ที่เราชอบณตอนนี้นะครับ ค่อนข้างดีที่เป็น support ก็ Knight ขี่แพะนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ได้เปิดภาษาอะไรนะครับ เขามีสามตัวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ห้าดีกว่าครับ อ่า มี Swordsman มาครับ ตอนนี้ก็ลงเลเวลไปเป็นเลเวลห้านะครับ ก็คือขาดสองตัวพอดีครับ ก็ลง Swordsman กับเชฟไปนะครับ เปิดผสานกำยำนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสานดูอิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า แต่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าเรามีก๊อบบินยิงจรวดครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ โดนลุมอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากลักษณะไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่หกกันดีกว่าครับ มีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับ ตอนนี้เรามี Knight หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเล่นเปิดภาษา Knight นะครับ ก็เจอ Light Blade มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ ซื้อเก็บไปครับ ก่อนนี้ฝั่งตรงข้ามเราเจอกับ อ่า เขาพยายามจะเล่นภาษานของ Mage นะครับ แต่ตอนนี้ Mage มีสองตัวครับ แล้วก็เหลือสองตัวสุดท้าย อื้อหือ ดู อืม ดาวกระจายไปครับ missile ไปอีกครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่เจ็ดกันดีกว่าครับ Sky Breaker มาอีกหนึ่งครับ แล้วก็เชฟมาอีกหนึ่งครับ ก็ซื้อเก็บไปก่อนครับ ตอนนี้ตังมีสิบบาทครับ ก็ตอนนี้เจอแล้วครับ ภาษานักเวทขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ Knight ขั้นที่หนึ่งครับ อื้อหือ ดี Heavy Bomber เราได้ buff จากก๊อบบินนะครับ ภาษานก๊อบบินครับ เพิ่มเกราะครับ ทำให้อึดนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Plus correct way
ก็ Sky Breaker ขึ้นสองดาวครับ
plus Z.
ตอนนี้แล้วก็มี Evil Knight ครับ น่าสนใจครับ เดี๋ยวขาย Forge Knight ทิ้งครับว่า Forge Knight ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสานของ Warrior ขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ของกำยำหรือออกแดงครับ ขั้นที่หนึ่งครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เพราะเราสองตัวค่อนข้างเยอะครับ เรียบร้อยครับ
My friends
ชนะไปครับ ตอนนี้
will never leave nor die.
ดูรอบที่เก้าดีกว่าครับ อ่า Ripper มาแล้วครับ เดี๋ยวหาวิธีลงครับ โอเคครับ อัพเลเวลขึ้นหกพอดีครับ ตอนนี้เปิดผสานเครื่องจักรนะครับ โดยการลง Ripper ไปครับ แต่ตอนนี้ก็บินของเราเกินมาหนึ่งตัวนะครับ แต่เดี๋ยวลง Knight ครับ Evil Knight ครับ เพิ่มตัวแท้งมาให้เราครับ ตอนนี้เรามี damage ก็จะมี Ripper นะครับ แล้วก็มี Heavy Bomber นะครับ ที่ยิงจรวดครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไหวหรือเปล่าครับ น่าจะสู้เราไม่ไหวครับ โดน Ripper Ripper ก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าขึ้นสองดาว การปั่นแต่ละทีเป็น
Success equals labor
damage นะครับ
plus correct way
ตอนนี้มาดูครับ มี Soul Breaker ครับ
plus Z.
แล้วก็ Sky Breaker มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปชุดนี้รอบที่สิบ เราจะได้ item อะไรหรือเปล่าที่มาช่วยเพิ่ม damage ของเรานะครับ เพราะจากลักษณะ damage ของเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้มี damage แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ Heavy Bomber ครับที่เป็น damage หลักเราจริงๆครับ แล้วก็มี Swordsman นิด นึงครับ
Success equals labor
ได้ item มาครับ
plus correct way
ดูจากลักษณะตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเปิด
plus Z.
อ่า ดูแล้ว น่าจะเป็นเกาะค่อนข้างน่าจะดีที่สุดแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวใส่ item ครับ ก็ใส่ให้ Sky Breaker ไปก่อนนะครับ เพราะเป็นตัวแท้งครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเราเจอผสานปลาขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วเจอ Hunter ขั้นที่หนึ่งด้วยนะครับ แล้วเขามี Assassin หนึ่งตัวนะครับ ที่ใช้ช่วยเปิดผสานของปลานะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะสู้เราไหวหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Again and again.
ก็มาดูรอลุ้นรอบที่สิบสองดีกว่าครับ
Oh!
Heavy Bomber มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็ตอนนี้ประสานก็บินขั้นที่หนึ่งก็สุ่ม random เพิ่มเกาะนะครับ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นขั้นที่สองก็จะค่อนข้างดีหน่อยครับ เพราะว่าทุกตัวนะครับ บนกระดานบวกเกาะหมดเลยนะครับ บวกเกาะ สามสิบห้า นะครับ โอเคครับ เหลือสองตัว ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive card
มาดูรอบที่ สิบสาม กันดีกว่าครับ
here.
Soul Breaker ขึ้นสองดาวครับตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่าดูแล้วลงไม่คุ้มครับ เพราะว่ามันจะมีก็บินสี่ครับ ตอนนี้เรารอลงปราสาท Knight ดีกว่านะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Warrior นะครับ แล้วก็กำยำนะครับ ตอนนี้กำยำของเขาน่าจะขั้นที่สองครับ เราน่าจะสู้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สิบสี่ ดีกว่าครับ มี Hell Knight มาครับ ก็ซื้อมาไว้ก่อนครับ ก็ค่อนข้างช่วยได้ครับ เพราะว่าถ้า เอช พี เต็มจะเป็นการยิง stun ไปครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานมนุษย์ขั้นที่หนึ่ง แล้วก็นักเวทขั้นที่หนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าเราสู้ไหวหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเกาะดีก็ โอ้โห ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวแทนครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สิบห้า ครับ เป็นคีปครับ ก็มีสกายเบเกอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ก็อัพเลเวลไปครับ ตอนนี้เดี๋ยว อ่า รีตัวเจอ Knight ขี่แพะครับ ว่าเดี๋ยวขาย Hell Knight ทิ้งครับ ไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้เปิดผสานของ Knight ครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ อ่า Knight ขี่แพะขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้เชฟก็ขึ้นสองดาวครับ ก็ล็อกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ดูจากลักษณะ Heavy โดนลุมอีกแล้วครับ เลือดยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ เพราะไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนระบบใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราสามารถเลื่อนหนีได้นะครับ โอเคครับ สองตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ มาดูกันครับว่าได้ไอเทมอะไรครับ ตอนนี้ซื้อ Knight ขี่แพะมาก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้น่าสนใจอาจจะเปิดผสาน Warrior ดีกว่าหรือเปล่าครับ ซื้อ Sandball มาครับ ก็ตอนนี้รีครับ ใช้หัวใจรีฟรีครับ แล้วก็ Swordsman มาครับ สองตัวตอนนี้ลงเร็วไปนะครับ มาดูฝั่งตรงข้ามนี้ ตอนนี้ที่เห็นก็มีภาษานของก๊อตนะครับ ลด delay นะครับ แล้วก็มีภาษาดูอิตนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นภาษานของตัว Warlock หรือเปล่านะครับ ตอนนี้สองตัวสุดท้ายครับ ยูนิคอร์นครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สิบเจ็ดดีกว่าครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ตอนนี้เดี๋ยวลงเรื่อยไปก่อนเลยครับ โอเค กดผิดครับ เลยไปหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะยังไง ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานก็บินครับ ก็บินแล้วก็จะมีนักเวทช่วยนะครับ เป็นคีระนะครับ เขาเพิ่มสารคีระขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ก็บินขั้นที่หนึ่งครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ดูดมานาดีนักใช่ไหม ค่าเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ โอเคครับ รอบที่สิบแปด ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยครับ ลงเลเวลอย่างเดียวครับ ตอนนี้เน้นเลเวลสิบนะครับ โอเคครับ มาดูครับว่าเราจะเจอกับภาษาอะไรครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ก็มีภาษาของวิสานะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ จากที่เหลือไม่สามารถเปิดภาษาได้นะครับ เหมือนจะเปิดภาษาก็ปินก็ไม่ได้เปิดนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบเก้าดีกว่าครับ มีอะไรให้ซื้อบ้างครับ วีนอมเมนเซอร์มาหนึ่งตัวครับ ตอนนี้เรามีก็บินอยู่ห้าตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวรีหาตัวละครครับ ตอนนี้ใช้รีฟรีนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวลงวีนอมเมนเซอร์ไปครับ ตอนนี้ข้างหลังเราไม่ว่างเลยครับ ก็เดี๋ยวซื้อ Knight ขี่แพะนะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ขาย Sandball ทิ้งครับ ไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็ซื้อ Heavy Bomber มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็มาดูครับรอบที่สิบเก้าเราเจอแล้วครับ กับประสาน ตอนนี้เจอผสานปลาขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี ของ Hunter ก็ขั้นที่หนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่าครับ ตัวสุดท้ายครับน้องหอยครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ยี่สิบ ดีกว่า ครับ อ่า Ripper มาอีกหนึ่งตัวครับ ก็เดี๋ยวรีหาตัวก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะต้องรีหาตัวก่อนครับ รีไปเลยครับ อ่า Evil Knight มาอีกหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวขาย Sky Breaker ทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อ Evil Knight มาอีกหนึ่งครับ ไม่ทันได้ลงเลเวลนะครับ รอบนี้ ก็เดี๋ยวเจอคลิปครับ เมื่อกี้เรากะจะหาเพิ่มสองดาวให้ตัวอื่นนะครับ โอเคครับ ดูกันครับว่าคลิปรอบนี้เราจะได้อะไรนะครับ ผ้าคลุมล่องหนนะครับ ก็ตัวที่สองจะได้ไอเทมอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ยันจิตวิญญาณครับ
My friend
อ่า แ ต่มีคนแพ้ครับตอนนี้
will never leave nor die.
มาครับ รอบที่ยี่สิบเอ็ดครับ ตอนนี้ลงเร็วไปครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดไอเทมดูครับ ดูแล้วน่าสนใจก็มีขวานเจาะเกาะนะครับ ก็ใส่ให้ Venomancer ไปครับ ตอนนี้เราเจอผสานของกำยำหรือออกแดงนะครับ ขั้นที่สอง อ่า ไม่ใช่ขั้นที่สองครับ ขั้นที่สามนะครับ ดูจากลักษณะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไหนขี่แพะฮิวครับ เหลือตัวสุดท้ายสองตัวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave
มาดูรอบที่ ยี่สิบสอง
nor die.
ดีกว่าครับ อ่า Swordsman เพิ่งขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้จะขึ้นเลเวลเก้านะครับ ต้องรอไปก่อนครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสาน Hunter ขั้นที่หนึ่งอีกแล้วครับ แล้วก็มีผสานปลาครับ แต่น่าจะสู้เราไม่ไหวครับ เพราะเหมือนเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ตัวสุดท้ายน้องหอยอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูรอบที่ ยี่สิบสาม ดีกว่าครับ ก็ลงเลเวลไปก่อนครับ ตอนนี้ขึ้นเลเวลเก้าครับ ตอนนี้ อ่า Heavy Bomber ขึ้นสองดาวครับ หนึ่ง อีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ Ripper เรายังไม่ขึ้นสองดาวนะครับ ตอนนี้ว่างหนึ่งตัวครับ ลง Soul Breaker ไปครับ ตอนนี้มาดูครับว่าจะเจอภาษาอะไรครับ ตอนนี้ที่เจอภาษาของกำยำนะครับ หรือออกแดงนะครับ แล้วก็มีของ Shaman ขั้นที่หนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ออกแดงของเขาขั้นที่สามนะครับ อื้อหือ ดูจากลักษณะสู้ไหวหรือเปล่าครับ แต่เราเลือดยังเยอะอยู่ครับ เหลือสองตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
My friend will never leave
มาดูรอบที่ ยี่สิบ สี่ ดีกว่าครับ
nor die.
อ่า มีไข่มาหนึ่งใบครับ ซื้อไว้ก่อนครับ
I am the Eggman.
เผื่อได้ใช้ครับ ก็ค่อนข้างดีครับ ลงเลเวลไปครับ ก็มาดูรอบที่ ยี่สิบสี่ ดีกว่าครับ เราเจอกับภาษาอะไรครับ ตอนนี้เหลือ หก ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราเจอภาษา Hunter ขั้นที่สองครับ แล้วก็มีภาษาปลาขั้นที่หนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากลักษณะโดนแช่แข็งครับ กลายเป็นหินครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตานี้ สู้ไม่ไหวครับ โดนกลายเป็นหินครับ โอเคครับ ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้ ก็รีหาตัวไปนิดนึงครับ ของฟรีมีครับ Evil Knight ขึ้นสองดาวครับ เพิ่งได้ขึ้นสองดาวนะครับ ตอนนี้ Evil Knight ตอนนี้เจอคลิปชุดที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคลิปจะให้ไอเทมอะไรกับเรานะครับ คลิปชุดนี้ค่อนข้างโหดนะครับ ตีเร็วแล้วตีแรงด้วยนะครับ อ่า ได้ magic มาครับ ไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกันครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใส่ไปก่อนครับ magic blocker นะครับ
Inventing again and again.
โอเคครับ ได้กล่องมาครับ
Oh!
ตอนนี้ ไม่น่าสนใจเลยครับ ลงเลเวลไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องครับ อ่า มีปืนไรเฟิลอัตโนมัติครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ ตานี้เราไม่ได้เล่นสายเวทครับ เมื่อกี้แหวนเวทมาค่อนข้างดีนะครับ เราเลือกปืนไรเฟิลอัตโนมัติมาแทนครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เท่าที่ดูเปิดผสานมนุษย์นะครับ ขั้นที่สองนะครับ แล้วก็มีนักเวทนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ดูจากลักษณะ เขาไม่ได้เปิดนักเวทขั้นที่สองนะครับ ทำให้สู้เราไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing again and again.
ก็มีทีมแพ้ครับ
Oh!
ก็ตอนนี้เหลืออยู่ห้าทีมนะครับ อ่า เหลือสี่ทีมนะครับ มีคนแพ้ไปอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวใส่แหวนให้กับตัวไนท์ขี่แพะแล้วกันครับ แล้วก็ใส่ขวานสายฟ้าให้กับ Venomancer ครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรีหาตัวก่อนแล้วกันครับ ได้ฟรีครับ Venomancer ขึ้นสองดาวครับ อ่า Ripper ขึ้นสองดาวเหมือนกันครับ Heavy Bomber มาอีกหนึ่งครับ อือหือ มี Knight ขี่แพะแล้วก็มีไข่ครับ ซื้อเก็บไว้ก่อนครับ ตอนนี้เลเวลเหลืออีกสองตานะครับ จะขึ้นเลเวลสิบนะครับ ไม่น่าอัพเท่าไหร่ครับ เพราะเราขึ้นสิบเอ็ดไม่ได้ครับ ดูจากลักษณะไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ Knight heal ไปครับ Venomancer ตีเร็วครับ เรียบร้อยตัวสุดท้าย ชนะไปครับ ตอนนี้
Success equals labor
โอเค มีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ
plus correct way
ตอนนี้เหลือสามทีมครับ
plus
Knight ขี่แพะขึ้นสองดาวอีกหนึ่งตัวครับ
I am inevitable.
ตอนนี้รีหาตัวละครอย่างเดียวเลยครับ Heavy Bomber มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้รีครับ รีเข้าไปไม่เจออะไรเลยครับ ก็เดี๋ยวน่าจะใช้ไข่ให้กับ Heavy Bomber ขึ้นสามดาวครับ ก็ค่อนข้างดีครับ ก็ไอเทมใส่ให้ Venomancer จริงๆไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มันเหมาะกับตัวที่ไม่ใช้ skill นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เราสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ไหวไหม ไหวอยู่ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Will never leave
ก็มาดูรอบที่ยี่สิบเก้า
nor die.
กันดีกว่าครับ ตอนนี้ขึ้นเลเวลสิบแล้วครับ ก็รีหาตัวครับ มี Knight ขี่แพะมาอีกหนึ่งครับ อ่า ก็บินตัวที่หกมาแล้วครับ เพื่อเปิดผสานของก็บินขั้นที่สองนะครับ ก็คือบวก stat หมดครับ ตอนนี้บวกเกราะของทุกตัวนะครับ บวกสามสิบห้านะครับ ก็ค่อนข้างดีครับ ถือว่าถึกได้ได้ใจครับ ตอนนี้ใส่ ปืนไรเฟิล auto ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม หืม เขาเปิดผสาน Warrior ด้วยนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นมีตัวหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างโหดครับ ตัวขว้างหอกนะครับ ต้องรีบฆ่าครับ อ่า โอเค ดูจากลักษณะไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ โดนลุมครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สามสิบ ดีกว่าครับ คลิปจะได้อะไรครับ อื้อหือ มีขึ้นมาสามดาว นึกตกใจ นึกว่าเป็นตัวที่เราจะต้องได้ครับ ไม่ใช่ครับ ก็รีหาตัวไปครับ Venomancer มาอีกหนึ่งครับ ก็ล็อกไว้ก่อนครับ ก็มาดูครับว่าคลิปชุดนี้จะให้ไอเทมอะไรกับเรานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ ยิงช้าไปหน่อยนะครับ ตัว Cannon นะครับ Cannon ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มันยิงรัวแล้วทำให้ตัวที่โดน slow ด้วยนะครับ
Ending again and again.
โจมตีช้านะครับ
No.
ก็ Venomancer ไปครับ แล้วก็รีตัวครับ ตอนนี้ ไปครับ รีไปครับ อ่า Cannon มาอีกตัวครับ ก็ใช้ไข่ครับ ขึ้นสองดาวเลยครับ ไอเทม ตอนนี้ไม่น่าสนใจเลยครับ ก็ดีที่สุดน่าจะเป็นรีเลือดครับ ก็ใส่ให้ Knight ขี่แพะไปครับ support หลักที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ครับ ตอนนี้เหลือสามทีมสุดท้ายนะครับ ดูจากลักษณะทีมเขาน่าจะสู้เราไม่ไหวนะครับ เจอ Cannon ยิงรัวๆครับตอนนี้ ตอนนี้ Cannon ของยังไม่เต็มช่องนะครับหกนะครับ อื้อหือ จริง อื้อหือ จริงสาดครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ทีมฝั่งตรงข้ามแพ้เลยครับ ตอนนี้ได้ไอเทมฝั่งตรงข้ามมาเป็นคาถาครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้กับ Heavy Bomber แล้วกันครับ แล้วก็ใส่ Magic นะครับ Magic Box นะครับ ใส่ให้กับ Knight ขี่แพะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะวางตัวผิดนะครับ จริงๆมีตัวขว้างหอกเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับ จริงๆมันต้องอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะมันตีไกลนะครับ เนี่ยครับ พอตายก่อนก็โดน Cannon ยิงเก็บไปสบายครับ ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Will never leave nor die.
ก็มาดูรอบต่อไป อ่า Knight ขี่แพะเสียดายครับ ไม่มีไข่ น่าจะได้ ถ้ามีไข่น่าจะขึ้นสามดาวนะครับ ตอนนี้ไอเทมก็ค่อนข้างดีครับ ใส่ Magic Spa ให้กับ Cannon เพื่อเวลายิงครับ จะเพิ่ม เอช พี เร็วนะครับ เพราะตอนนี้เราต้องการ เอช พี นะครับ ตอนนี้ Cannon ยิงครับ อื้อหือ ยิงรัวๆครับ ตอนนี้ delay ได้ก็ยิง delay ได้ก็ยิงครับตอนนี้ โอเค ยิงครับ เรียบร้อยครับ เหลือสามตัวสุดท้ายครับ Assassin ก็ช่วยไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
Equals labor plus correct way
โอเคครับ ได้ที่หนึ่ง ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์
plus Z.
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ